คนวันนี้เอ๋มารีวิวนะคะ ของกินเมืองลำปางนะคะ ด้านหลังเอ๋เลยเป็นร้านอร่อยบาทเดียวบอกเลยว่าพอเดินมาคนเยอะใส่จะอร่อยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราข้ามไปกินกันเนาะก่อนชมคลิปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องนัตตี้เจนี่ด้วยนะคะเดี๋ยวตามมานะ ทำคนเยอะจังทุกคน ก็มาถึงที่ร้านแล้วทุกคน อันนี้เราขึ้นมาชั้นสองนะ ชั้นล่างก็เต็มค่ะทุกคน อันนี้นี่ เมนูของทางร้านอร่อยบาทเดียว แต่ข้างในก็เริ่มต้นที่บาทหนึ่ง มีหลายอย่างเลยเมนู เป็นไงดูเหมือนตอนเด็กๆเลย มีหลายอย่างเลยนะ
อืม
เป็นแบบ เยอะไปหมด แล้วก็มีที่เราสั่งมาเนี่ย อ๋อที่เมนูสั่งมามีถั่วงอกไฟแดง มีปลาช่อนผัด
เผ็ด
เผ็ด
ไส้ทอด
ก็จะมีไส้ทอด แล้วก็มี เออต้มข่าไก่เป็นอาหารแบบว่าจานเดียวที่แบบว่าบ้านๆเนาะแต่ว่ามีเมนูหลากหลายเลย มีหลายหลายอย่างมากก็เดี๋ยวเรารออาหารละกันเนาะบอกเลยว่าน่าจะอร่อยมาก คนเยอะจริงๆเนาะ
อืม
ข้างล่างฝรั่งก็ยังกินเลยอ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวถ้าไงเอ๋จะลงพิกัดไว้นะว่ามันอยู่ตรงไหนยังไงอะค่ะ ก็ตามมากินกันได้ค่ะทุกคนก็เดี๋ยวไปชิมก่อนเดี๋ยวจะบอกว่ามันอร่อยไม่อร่อยนะคะ โอเค อันนี้เอเดินมาจากเกรทเฮาส์อ่ะไม่ไม่ไกลเลย นิดเดียวเดินมาได้นะคะ แล้วก็เดินมานิดนึงก็จะมีแบบว่าของกินเยอะเลยค่ะ แล้วก็เรา search ก่อน search ดูอะค่ะ ก่อนที่จะมาว่าเอ้ยอร่อยบาทเดียวเป็นไงนะเดินมาโอ้โหคนเยอะมากทุกคน แล้วก็ที่นี่เขามีสองชั้นนะเอนั่งที่ชั้นสองอันเนี้ยบริเวณร้านเขาก็มีที่สำรองลูกค้าเยอะเหมือนกันนะ ก็ดูเป็นสัดส่วนด้วยแล้วก็อาหารนะคะ เมนูนี่เลย อ่า เมนูอันนี้หนามากๆ
โอ้น่ากินจัง รอจานให้ครับผม
โอ้ทุกคนยัง present ไม่เสร็จเลยค่ะทุกคน อาหารมาแล้วน่าทานมากๆ ก็อยากจะบอกว่าเมนูมีเยอะมากนะคะ เป็นอาหารจานเดียวที่ราคาไม่แพงนะคะ ราคามีห้าสิบบาทขึ้นไปนะห้าสิบหกสิบแล้วก็ขนาดปลายังเป็นราคาเมนูร้อยสามสิบบาทเรายังงงเลยว่ามันเป็นปลาเห็นคนกินเป็นตัวเลยทุกคน
ห้าห้าหกสิบ อืมเยอะแต่มันเริ่มเลยนะ
แต่ว่าอันเนี้ยของเราอ่ะ ก็สั่งมาอันเนี้ยเรากลัวกินไม่หมดแต่เรามาลองดูก่อนเนาะว่ามันยังไง แล้วเขาก็นี่
ไม่น้อยนะ
อันนี้ไม่ไม่น้อยนะทุกคนอันนี้เป็นไส้ไส้ทอดเนาะ
อืม
โอ้ไส้ทอดน่ากินมากนี่แล้วก็อันนี้ ชอบมาก <laughs> อันนี้เป็น อ่าปลาสลิดยำปลาสลิดนะคะ อันนี้ชอบไหนลองชิม โอ้ยมันเป็นพริกขี้หนูแบบ
ที่หอมอ่ะ
อืม อืม อืมอร่อย น้ำยำอร่อย อืมทุกคนมาแค่สองเมนูนะ เมนูแรกก็อร่อยแล้วอ่ะ นี้มากินได้นะ recommend ทุกคน แต่ลูกค้าเยอะเหมือนกันเนาะอันนี้ขนาดเรามาอันนี้ประมาณอันนี้ห้าโมงครึ่ง
เอาหมด ใหญ่ไม่หมดเลย
มาอีกแล้ว โอเคครบยัง เหลืออ้อเหลือปลาช่อน
อืม
ผัดพริกแกง เดี๋ยวชิมอันนี้ก่อนนี่อันนี้ขาไก่นะ ชิมก่อนเมื่อกี้แบบว่า หืม
เดี๋ยว
ดี หืม
น้ำข้าวหมกข้าวอร่อยทุกอย่าง
โอ้โห
อันนี้ก็อร่อย
หืม ไม่แดงอร่อย มันไม่ไม่แบบ มันดีอ่ะ <laughs> บอกไม่ถูกนี้ชอบมากเป็นเมนูตอนเด็กนะที่เราต้องทำเองแล้วก็ต้องเด็ดหางเอง เดี๋ยวชิมหากินยากไม่ค่อยมีคนผัดนะ อืมอร่อย
อร่อย
นี่
ให้พะโล้ทอด
กินกับซีอิ๊วดำ หวาน อืม
ฟิวหวาน
<laughs> ดี อร่อย
อืม
นี่ปลาดุกผัดเผ็ด นี่ปลาดุกคอลลาเจนคอลลาเจน เข้มข้นอร่อย ปลาสดนะไม่คาวเลย ไม่ต้องใส่เติมอะไรแล้วอ่ะ อืม อร่อย เอาข้าวไหม
เหมือนข้าวข้าวใส่จาน
กินแบบนี้อร่อย อร่อย แล้วเขาขายราคาไม่แพงนะถ้าพูดถึงอ่ะ
สั่งไม่ต้องคิดเลยอ่ะ สั่งไปเลยไม่ต้องคิด
อืมอร่อยทุกคนไม่น่าละทำไมคนเยอะ ขอเลยเป็นร้าน ดวงดี ร้านแรกก็อร่อยเลยทุกคนมาที่ลำปางแสดงว่าเราโชคดีค่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวมาบอกว่าร้านนี้ให้กี่คะแนน
แล้ววันนี้เรากินก็อร่อยสองร้านแล้วนี่ว่าตอนเที่ยงก็อร่อย ส้มตำนะ
อืมอืมอืมใช่
นะ คลิปนี้เลือกร้านดี
อืม
ผม ไม่ให้ดูรีวิวด้วย
เออ
รีวิวไม่มี
ทุกคนสั่งมาเพิ่มค่ะ <laughs> อีกสามเมนู เพราะว่าอร่อยไง รับผิดชอบเลยนะใครสั่งมา
คือไง
อันแรก อันนี้อันนี้เป็นอันนี้ที่เพิ่มเติมนะอันนี้เป็นหมูก้อนทอด ชิม มีน้ำจิ้มด้วย อืม
กลางดี
วางเลย ผักบุ้งไฟแดง ต้องมีข้าว เข้มข้น เลยวัดวัดใจกันไปเลย อันเนี้ยให้ทายอะไร ติ๊กต็อก กระเพาะปลาอืม ชิมก่อน แบบไม่ต้องใส่น้ำจิ้มนะ ชิม
ไปกี่ที่ครับ
ดึบๆเลย อืมหอม อิ่ม รีบกินกันทุกคนอิ่ม อร่อยอิ่มด้วย เดี๋ยวท้ายคลิปมาบอกสรุปทุกเมนูเลยนะว่าให้กี่คะแนน โอเค เดี๋ยวไปจัดการที่เหลือก่อน กินให้หมดนะเนี่ยที่เหลือเนี่ย
ช่วยกัน
ช่วยเลยล่ะ
ช่วยกัน คนต้องมีน้ำใจ คนเราต้องมีน้ำใจด้วยเหลือกัน
อะไร <laughs> อิ่มค่ะทุกคน ก็จบคลิปนะมารีวิวร้านอร่อยที่ลำปางนะ ร้านนี้แนะนำเลยอร่อยบาทเดียวค่ะ เช็คบิลไปทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท เยอะมากๆนะ แล้วก็ได้เมนูได้หลากหลายเลย อันนี้ตังทอน โอเค ตังทอน ให้แบงค์พันไปมาก็จะเหลือเนี่ยห้าร้อยแล้วก็แบงค์ยี่สิบแล้วก็สิบบาท สี่ร้อยเจ็ดสิบบอกเลยไม่น่าเชื่อ อิ่มมากแล้วก็อร่อยด้วยทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้อ่าเอ๋ให้คะแนนเนาะ ถ้าเต็มสิบ ให้เก้า ยังไม่สิบดี เพราะว่าบางเมนูอาจจะมีรสเค็มนิดนึง แต่ถ้าใครแบบว่ากินเค็มก็อาจจะดีเนาะอาจต้องกินข้าวอ่ะ แต่เราสั่งข้าวมาแค่ถ้วยเดียวไง แต่ถือว่าก็เยี่ยมเลยค่ะทุกคนร้านนี้นะคะ ก็ถ้าไงเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เอด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ เอพากินพาเที่ยวทริปต่อไปค่ะ โอเค เดี๋ยวไปก่อน บ๊ายบาย ก็วันนี้อยู่ยังอยู่ที่จังหวัดลำปางอยู่นะทุกคนก็เดี๋ยวไปหาของกินนะ อันนี้ก็จะกินเป็นบะหมี่อะค่ะ เราจอดรถที่ยังอยู่ในตัวเมืองลำปางอยู่ กำลังจะเดินไปที่ร้านเลยนะ ชื่อร้านว่า ก้องกี่อะค่ะ เป็นบะหมี่นะ เดี๋ยวเราลองไปชิมดูวันนี้เราจะกินเป็นบะหมี่กันค่ะ โอเค เดี๋ยวเราตามหาร้านกันก่อน อ๋อ อาใส่ดิ ไม่ใช่ใส่
I want nobody but you.
โอเค เราเดินหาก่อน
I want nobody but you.
นี่ทุกคนเจอแล้วนี่นั่นเลย ป้ายเล็กๆตรงด้านนั้นนะคะก้องกี่
I want nobody but you.
นะคะทุกคนนี่เป็นเป็ดหมุนอยู่เลยนะคะ เป็นบะหมี่เกี๊ยวเป็ดอะค่ะ บอกเลยว่าดูน่ากินมากๆเลย เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยค่ะ ทุกคนเข้ามาก็หอมมากๆเลย
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light.
เดี๋ยวเราไปสั่งก่อนนะ
Pass tequila with some salt and lime.
ก็ สั่งออเดอร์กันเลยอะค่ะตามนี้เลยนะคะ
Oh my, am I alright?
แล้วก็ที่นี่เขาจะมีชาด้วยนะ นี่
Say that looking real nice.
น่ากินมากทุกคนนี่ จะมีชานะคะ มีชามะนาว ชาเย็นโอเลี้ยงนะคะ แล้วก็มีชานมอูหลงด้วย
I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than fourth of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know.
ก็นี่เลยได้มาแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นแบบว่าสามกษัตริย์เลยนะ มีข้าวหน้าหมูแดง เป็ด แล้วก็หมูกรอบกินก่อน อ๋อ ข้าวหุงอร่อยเลย เป็ดอร่อย แล้วก็อันนี้ เกี๊ยวหมู เกี๊ยวหมูใส่ต้นหอมทุกคน อร่อย เกี๊ยวทอดอร่อย เนี่ย ของกินเล่นที่ สั่งเลยอร่อย กินอิ่มเรียบร้อยค่ะทุกคน ก็ อร่อยนะคะ วันนี้ที่ร้าน ก้องกีค่ะ จังหวัดลำปางนะคะ ร้านนี้ให้ คะแนน ให้แปดเต็มสิบ <laughs> ถ้าก็มันอาจจะเป็นแบบว่า
ไม่ไม่
ต่างประเทศหน่อย เออ แต่ว่าเหมือนแต่ว่า feel อะเหมือนร้านน่ารักนะ ให้บรรยากาศเหมือนเราอยู่แบบฮ่องกงหรืออะไรอย่างเงี้ยเลยแต่ว่า
อร่อยอร่อยแต่ไม่ถูกจริต
เออ ใช่ อร่อยแต่ว่ายังอาจจะไม่ถูกจริตเราเพราะว่าเรากิน อ่าร้านที่เรารู้สึกว่าเราชอบมากกว่านี้ แต่ว่าก็ไม่แย่ทุกคน อร่อยสะอาด แล้วก็ร้านน่ารักอะค่ะ มาเช็คอินได้เลย ที่ร้านก้องกีจ้า
เดี๋ยวต้องสั่งด้วยนะ
เออ เกี๊ยวทอดอร่อย เกี๊ยวทอดนี้ใช้ได้เลย ต้องมาต้องสั่งเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลย